แห่งชาติพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีการรับมรดกและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรก่อนเห็นชอบรับหลักการในวาระแรกขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่กระทบกับประชาชนและในหลายประเทศก็ได้ดำเนินการเพื่อนำเงินไปพัฒนาประเทศ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้เป็นการพิจารณาวาระเร่งด่วนเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการรับภาษีมรดกและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรที่คณะรัฐมนตรีเสนอ โดยนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงเหตุผลที่ต้องออกกฎหมายดังกล่าวเพราะการถ่ายโอนทรัพย์สินโดยทางมรดกในปัจจุบันได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมโดยการเก็บภาษีจะเก็บในส่วนมรดกที่มีมูลค่า 50 ล้านบาทขึ้นไปและสามารถผ่อนชำระได้ 5 ปีโดย 2 ปีแรกไม่เสียภาษี
แต่ทำไมประเทศไทยต้องเก็บ ท่านนายกก็เนี่ยรัฐบาลก็บอกว่า เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งละ แล้วจากนี้ไปเราต้องคิดถึงความเหลื่อมล้ำให้มาก และอยากให้ประเทศเจริญมาก คิดว่าอยากให้มีรายได้สูงขึ้น ก็ต้องไปทำมากๆ ก็ไปทำภาษีอื่น ไปดูเรื่องภาษี ทรัพย์สินที่มีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งไอ้นั้น ก็จะเก็บแบบไม่ให้ตกใจอีกนะก็คงได้มาก แต่ว่าไม่มากจนกับแบบที่ว่าแต่ละคนเสียมาก แต่จะได้มากแบบการขยาย ฐานภาษีไปกว้างกว่าเดิมเป็น หลายเท่า
ส่วนร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรปรับปรุงการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินที่ได้รับจากการอุปการะโดยหน้าที่จรรยาหรือจากการให้โดยเสน่หาเนื่องในพิธีหรือตามโอกาสแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงปรับปรุงการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินได้ที่ได้จากการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองอสังหาริมทรัพย์โดยไม่มีค่าตอบแทนให้แก่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมเพื่อให้สอดคล้องกับการเก็บภาษีมรดก ขณะที่สมาชิกสนช.ส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ตั้งข้อสังเกตว่าร่างกฎหมายนี้จะไม่สามารถสร้างความเป็นธรรมได้จริงในทางปฏิบัติรวมถึงอาจมีผู้เลี่ยงการเสียภาษีในส่วนนี้ด้วยการไปตั้งเป็นกองทุนสาธารณกุศลเหมือนในต่างประเทศพร้อมเสนอให้ปรับแก้การจัดเก็บเป็นแบบขั้นบันไดและเสนอให้มีการจัดเก็บภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นภาษีรถยนต์ภาษีบุหรี่ภาษีสุราแทน ก่อนที่ประชุมสนช.มีมติเห็นชอบรับหลักการร่างพระราชบัญญัติภาษีการรับมรดกด้วยคะแนนเสียง 160 ต่อ 16 เสียงงดออกเสียง 10 เสียงและการรับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรด้วยเสียง 172 ต่อ 8 เสียงงดออกเสียง 7 เสียง การจัดเก็บ